จริงๆวันนี้ตั้งใจจะวิ่ง ยี่สิบ โล แต่ ก็ออกจากงาน ก็ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ ก็ไม่ไหวแล้วก็เคลียร์งานสมองสมองเต็มไปหมดเลยนะครับผมเขียนโปรกงโปรแกรมก็ไม่เสร็จ ก็ออกมาก่อนออกมาตอนทุ่มหนึ่งมันก็พะวงนิดหน่อยนะครับว่าเฮ้ยงานไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำต่อต้องคิดว่าเฮ้ยจะจะเขียนโปรแกรมอะไรยังไงอันนี้ก็ว่ากันไปก็คือเรา มี สมองที่ไม่เต็มที่กับการวิ่งนะครับผมในกิโล วันนี้ผมวิ่งได้สิบห้ากิโล ในกิโลที่หนึ่งถึงกิโลที่ห้าเนี่ย ผมค่อนข้างจะ ฟอร์มการวิ่งค่อนข้างจะโอเคเลยแหละเพราะว่าผมตั้งใจจะวิ่งแบบว่าเป็น running economy ที่แบบว่า ก้าวสั้นๆหายใจถี่ๆแล้วก็ วิ่งไม่ คือแบบไม่ใช้กล้ามเนื้อในการวิ่งเยอะมากนะครับผมเป็นแบบ running economy เลยวิ่งแล้วไม่เหนื่อยแน่นอน กิโลที่หนึ่งถึงห้าไม่มีความเหนื่อยล้าเลยนะครับผมนะ มันโอเคมากสำหรับการ run การการวิ่งแบบ running economy คือการวิ่งที่ประหยัดพลังงานล่ะก็คือการวิ่งที่ไม่เหนื่อยนะแล้วก็ เอ่อ พอกิโลที่ห้าถึงกิโลที่สิบเนี่ย คือผมรู้สึกว่า เรา เราเร่งมากเกินไปเว้ยเราเราเร่งมากเกินไปประมาณแบบเพสหกครึ่งด้วยซ้ำ เออเพสหกครึ่งด้วยซ้ำแล้วมันทำให้ ฟอร์มการวิ่งที่เป็น running economy อ่ะ มันหลุดไปเว้ยพอมันหลุดไปปุ๊บ พังมันพัง จะบอกว่าพังซะทีเดียวมันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่า มัน มันยังไปต่อได้เรื่อยๆทำให้ผมผมเปลี่ยนแบบฟอร์มเป็นเป็นการวิ่งแบบเป็น interval คือไหนๆจะวิ่งกูจะวิ่งเร็วแล้วก็ก็เร็วแม่งไปเลยแล้วกันคือแบบวิ่งวิ่ง หนึ่งจุดห้า โลพักสองร้อยเมตร หนึ่งจุดห้า โลพักสองร้อยเมตรสลับกันไปจนครบสิบโลนะครับผม พอถึงสิบโลเนี่ยมัน มันไม่ใช่ละมัน ต้องบอกว่าการหายใจยังโอเคไม่มีความเหนื่อยเลยนะแล้วก็ดูทรงดูกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อยังยังค่อนข้างที่แบบ สดนะผมว่ากล้ามเนื้อยัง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 สดอยู่เพราะลองลองแข็งใจวิ่งไปสักนิดหน่อยอย่างเงี้ย มันโอเคมัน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 วิ่งได้วิ่งได้เหมือนกิโลที่ที่สามที่สี่เลยแหละนะครับผมแต่ว่า ก็อย่างที่ว่าในเมื่อใจมันไม่ไปเว้ย <laughs> ทุกคนใช่ไหมแบบว่าคือสมาธิมันหลุดไปแล้วเว้ยสมาธิมันหลุดไปไปไปตั้งแต่กิโลที่ห้าแล้วอะ ใจไม่ไปทำยังไง ผมใช้วิธีการว่า ในกิโลเมตรที่สิบเนี่ย ผมเดิน ผมเดินคิดว่าเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยแม่ง ทำไมวะทำไมต้องวิ่งขนาดนี้ด้วยวะ เออ วิ่งแบบ เอ้ยทำไมกูต้องวิ่งยี่สิบกิโลทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่รู้ว่าเออแบบว่ามัน ช่วงช่วงนั้นเขาแบบความคิดแม่งจะแบบโคตรโคตรโคตรฟุ้งซ่านเลยเออจริงๆแบบว่า ความคิดแม่งฟุ้งซ่านมาก ก็เลยอ่ะ พักพักพักผมอยากผมอยากให้ทุกคน พักถ้าถ้าเป็นถ้าเจออาการอย่างเงี้ยนะ ให้ทุกคนพักนะครับพักก่อนเลยพักเดินหรือพักยืนหรือพัก ให้แบบเออแบบลมเย็นสบายให้ลมปะทะตัวนิดนึงพักนะครับแต่ส่วนส่วนตัวผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะผมก็ city run วิ่งกลับบ้าน <laughs> ไม่มีโอกาสที่จะแบบว่านั่งรถไฟฟ้าหรือว่าจะนั่นเลยจะนั่งรถเมล์เลยเพราะว่าตัวเปียกกลัวเหม็นนะครับกลัวกลัวคนอื่นเหม็นด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ เดินต่อไปเรื่อยๆแล้ว เดินกิโลนึงอ่ะจากกิโลเมตรที่สิบถึงสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ ลองคิดว่า ลองแข็งใจหน่อย <laughs> คือคิดถึงคำพูดของครูพี่น้ำฝนไว้แบบว่าเราต้องปรับ mindset ตัวเองถ้าถ้าร่างกายเราเจ็บโอเค ถ้าร่างกายเราเจ็บเราเราต้องหยุดแต่ว่าถ้า ร่างกายเรา เฮ้ยมันไม่ได้เจ็บเว้ยแต่มันเป็นเป็นที่ทางใจทางสมองไว้ว่าเฮ้ยแม่ง เออแบบเฮ้ยเหนื่อยว่ะหรือว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแม่งแม่งไม่เหนื่อยเราต้องปรับ mindset ตัวเอง ผม แข็งใจวิ่ง แบบเร็วนะ คือต้องไม่ไม่ใช่แบบเร็วหรอกก็ประมาณ pace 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 หกถึงเจ็ดแล้วกัน pace หกครึ่งถึงถึงถึงเจ็ดครึ่งเป็น pace ที่สบายสบายวิ่งต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่ไปอะ ถึงทางแยกก็หยุด ทางแยกที่แบบว่าซอยที่มีรถออกมาครับก็หยุดพอหยุดปุ๊บพอถึงทาง ทางยาวๆก็วิ่งต่อ วิ่งต่อในเพจสบายๆนะอย่าอย่าไปวิ่งเพจเร็วนะครับผมแล้วก็พอถึงทางแยกก็เดินพอถึงทางไกลก็หยุดสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเริ่มที่จะ คืนความสดก็กล้ามคือจริงๆแล้วกล้ามเนื้อเราสดอยู่แล้วเว้ยเออกล้ามเนื้อเราสดอยู่แล้วเราเราไม่จำเป็นต้องต้องไปเรียกความฟงความฟิตหรือว่าเฮ้ยแม่งล้ามากอะไรเงี้ยมันมันไม่มันไม่ได้ล้ามากนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าใครเจอแบบผมผมผมอยากให้ เดินพักลมเย็นๆปะทะตัวหรือว่าหยุดพักสักนิดนึงแล้วก็ ค่อยๆไป ค่อยๆปรับเป็นเพสที่เราสบายๆนะครับเออน่า น่าจะ แนะนำประมาณนี้ส่วนการวิ่งก็อย่างที่บอกคือว่ามันมันผมวิ่งคลิปคลิปที่แล้ว run running economy มันก็แบบว่าประมาณอย่างเงี้ยเออนะ นะประมาณอย่างนี้คือ แต่ว่า วันนี้หลุดฟอร์มวันนี้ฟอร์มฟอร์มท่าวิ่ง running economy หายไปเลยกลายเป็นแบบว่าแบบวิ่งเร็วๆคือเนื่องจากว่า เนี่ยเออเป็นมันเป็นกังวลด้วยเรื่องเรื่องสมองเราออกจากที่ทำงานทุ่มหนึ่งแต่แบบว่าเออที่บ้านเราก็รอรอกินข้องกินข้าวรออะไรอย่างเงี้ยเออก็ จิตใจมันว้าวุ่น <laughs> เป็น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 วัยรุ่น เออจิตใจมันว้าวุ่นก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้เป็นสิบห้ากิโลที่ ที่ค่อนข้างทรมานเว้ย <laughs> บอกตรงเป็นสิบห้าโลที่ค่อนข้างทรมานมากแล้วก็วิ่งวิ่งไม่ถึงยี่สิบโลได้แต่ก็โอเคครับก็ก็ยัง ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่นะครับผมนะก็ นะ น่าจะมีแค่นี้แหละลองลองเอาไปใช้ดูถ้าคุณวิ่งแล้วตื้อแล้ววิ่งแล้วอยู่ๆก็ตื้ออยู่ๆก็เบื่อขึ้นมา ให้คิดให้ปรับ mindset ตัวเองนะครับผมปรับ mindset ตัวเองหรือไม่ก็ปรับหยุดไปเลยก็ได้แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยวิ่งใหม่ประมาณนั้นนะครับผมโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ I am a I am a runner นะครับผมชื่อมันตั้งยากใช่ไหมเนี่ย แอดมินยังพูดไม่ได้เลยไหม I am a runner นะครับผมเอครับขอบคุณทุกท่านครับ